โอนโค้ดคืออะไรและทำไมต้องโอนโค้ดนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับมีเพื่อนๆถามมานะว่าเอ๊ะในกรณีที่เราจะต้องโอนโค้ดมันคืออะไรนะครับทั้งลูกค้าเองก็ยังงงๆนะตัวแทนเองก็ยังสงสัยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ โอนโค้ดคืออะไรนะครับโอนโค้ดคือการเปลี่ยนผู้ดูแลนะครับยกตัวอย่างเช่นเเดิมเราทำประกันของบริษัท A ไว้นะครับกับโบรกเกอร์ A นะแต่ว่าปีนี้เราต้องการเปลี่ยนนะครับหรือว่าเราเป็นสมาชิกเองแล้วเราเป็นตัวแทนเองแล้วนะครับต้องการเปลี่ยนไปที่โบรกเกอร์ B โดยที่เรายังทำบริษัทประกันเดิมอยู่นะครับ นั่นเนี้ยเวลาที่จะเปลี่ยนนะครับต้องมีการโอนโค้ดนะครับโอนโค้ดก็เหมือนกับการเปลี่ยนผู้ดูแลนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปขายนะครับบริษัทประกันเนี่ยอย่างตัวแทนหรือว่านายหน้าที่ขายประกันนะครับ เวลาที่เราขายของลูกค้าไปแล้วนะครับปีต่อไปเนี่ยถ้าลูกค้าเขาต้องการทำที่บริษัทเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนตัวแทนหรือว่าผู้ดูแลใหม่นะครับเขาจะรักษานะครับผลประโยชน์ไว้ก็คือจะแจ้งไปทางตัวแทนที่ดูแลนะครับหรือว่านายหน้าที่ดูแลเนี่ยว่าปีนี้นะครับบริษัทเนี่ยยังทำประกันของลูกค้าท่านเดิมอยู่แต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์ที่จะโอนโค้ดไปให้ ตัวแทนนายหน้าหรือว่าโบรกเกอร์ท่านอื่นดูแลทางเรายินยอมไหมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการเอ่อ รักษาผลประโยชน์ของลูกค้านะครับเราก็โอเคได้ครับเปลี่ยนครับถ้าเขาทำที่เดิมแล้วมันโอเคกว่านะ หรือว่าถ้าเขาบอกว่าต้องการจะทำตัวแทนท่านเดิมนะครับเปลี่ยนไม่ได้ต้องการทำตัวแทนท่านเดิมเนี่ย ทำยังไงนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับถ้าทำท่านเดิมไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ต้องโอนโค้ดก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าต้องการเปลี่ยนไปให้ผู้อื่นดูแลเนี่ยทางบริษัทนะครับหรือว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาจะมีเอกสารตัวหนึ่งนะครับให้ลูกค้าเซ็นนะว่าต้องการเปลี่ยนผู้ดูแลนะครับเพื่ออะไรเนื่องจากเหตุผลอะไรนะครับแล้วก็บางที่เนี่ยอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัว ภาพบัตรประชาชนนะครับเซ็นรับรองสำเนามานะว่าใช้เพื่อการโอนโค้ดนะครับเปลี่ยนผู้ดูแลอะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนและก็ระยะเวลาในการเช็คโอนโค้ดนะครับ หรือว่าที่เราจะได้เบี้ยต่ออายุมานะครับก็แล้วแต่บริษัทประกันนั้นๆเลยนะครับที่จะส่งมาให้เราเนาะก็จะมีเร็วสุดของวิริยะนะครับที่หนึ่งวันโอนโค้ดก็ได้เลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ก็แล้วแต่นะครับบางที่เนี่ยบางบริษัทประกันที่ผมเคยส่งเนี่ยก็คือโอนไม่ได้ก็มีนะครับหรือว่าต้องหมดอายุก่อนหกเดือนถึงจะเปลี่ยนที่ใหม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับง่ายกว่าคือการเปลี่ยนบริษัทประกันไปเป็นที่อื่นเลยนะครับถ้า ความคุ้มครองใกล้เคียงกันราคาใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เราก็แจ้งให้กับลูกค้าทราบนะครับหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์นะครับของลูกค้าด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันนึงนะครับที่ถามว่าโอนโค้ดทำไมนะครับจะเกิดขึ้นในกรณีที่เป็นบริษัทประกันเดิมนะครับเปลี่ยนผู้ดูแลแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เอ่อเปลี่ยนบริษัทประกันนะครับ เช่นเอ่อตอนแรกลูกค้าทำประกันบริษัท A อยู่นะ ต้องการไปเปลี่ยนของเอ่อบริษัทประกันเป็นบริษัท B แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องโอนโค้ดนะครับ สามารถซื้อเปลี่ยนที่ใหม่ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามได้นะครับ ว่าเออโอนโค้ดไปทำไมนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นบริษัทประกันที่มีเราส่งกับน้องๆเขาเช็คอยู่แล้วนะครับ ก็น้องๆเนี่ยจะบอกได้นะครับว่าพี่ครับอันนี้ต้องเช็คใช้เวลานานเท่านั้นเท่านี้นะครับ เขาจะมาบอกได้ แต่ว่าอาจจะไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คืออยู่กับที่บริษัทประกันนั้นๆนะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ อีกอันนึงก็คือถ้าบอกพี่ครับอันนี้โอนไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ ง่ายดีเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วบริษัทประกันก็น่าจะโอนได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นลูกค้าจะหายหมดเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ เอ่อเป็นตัวแทนขายพรบประกันภัยรถยนต์นะครับ หรือว่าต้องการทำอาชีพเสริมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สมัครได้เลยนะ อันนี้เป็นเบอร์โทรผมเองนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูที่เว็บก็ได้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ ไลน์ผมเต็มนะครับ ก็จะเป็น ไลน์แอดนะครับ สามารถแอดไลน์จากตรงนี้ได้เลยนะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ยินดีนะครับ สวัสดีครับ